สวัสดีค่ะ ปุ๊มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ ขออนุญาตไม่ มองหาตัวเองเนาะ หันกลับกล่องมาทันทีนี่ สิตกใจเลยค่ะพี่น้อง ตอนนี้ไปอยู่บ้านสวนนะคะ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะคะ ตาวายาจันอันนี้ เป็นตัวบังแดดเวลาตอนตอนแรกเนาะ มันจะ มีแดดมันยังไม่มีต้นไม้บังค่ะ ถ้ามีต้นไม้ก็จะมีต้นนี้แหละค่ะ ต้นตะเคียนสามต้นอยู่นี่นะคะ ก็จะค่อยบังไว้ในระดับหนึ่งนะคะ ตอนสองมันก็ยังบ่แดดเนาะ อันนี้จะสิพาไปเบิงนะคะ คลองไส้ไก่นะคะ ที่พ่อปลูกไว้นะ อันนี้ก็เอาต้นไผ่ออกไปแล้วค่ะ ห้องน้ำ โล่งโจ้งเลยนะคะ แปลนและอันนี้ก็ห้องครัวค่ะ ปลูกผักค่ะพี่น้อง ปลูกผักค่ะอันนี้นะคะ ตามเพิ่นไปเบิงเนาะ มีเลี้ยงไก่นำเนาะ อันนี้ก็ต้นซักนะคะ แล้วก็ยูคาลิปตัส เดี๋ยวเราจะตามพาไปดูคลองไส้ไก่นะคะ ฝีมือเสด็จพ่อค่ะ
โอเคแต่
โอ้จักปีแล้วนี่แม่
สามสี่สี่สี่
สามสี่ปีแล้ว ของคนอื่นสามสี่ปีนี่พ่อน่ะได้กินแล้ว โอ้ต้นนี้ก็ได้ยังละ จากการที่เขาปลูกจากต้นกับแม่
สามสี่
สามสิบเหลือแค่ หนึ่ง สองอันนี้ต้นอะโวคาโดเห็นไหม
อืม
ปาดของไส้ไก่ของ
มึงดู
เหาะปาด
มันหวาน
อุ้ยแม่งู
งูหยัง
มาเด้อขวัญเอ้ยงู
ใส่งูหยัง
นั่นไงนั่นไง นี่ไง
ใส่
นี่ไงตัวยาวๆอ่ะเห็นป่ะน่ะ
เป็นไงบ่
อืมตัวนี้น้อยนี่ งูงูงู งูงูงูโชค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 นี่แม่นี่งูเผื่อนี่ นี่นี่ไปแล้วนี่
แม่บ่เห็นงู
พุ่มอันนี้นี่ พุ่มไหม เห็นหรือเห็นหรือเปล่านี่กะ คลองใส่ไก่นะคะ แล้วก็แม่ เหลือจากต้นนี่ทุเรียนเฮานี่
ดูสิ
เหลือสิบก็ยังดีนะสิบต้น พอแล้วล่ะไม่ต้องปลูกอีดอก
อันนั้นต้นนั้น
หืม
ปลูกที่หลังโมเดลเปรี้ยวซื้อมานั่นนั่น
เหรอ อ๋อ
กับต้นกับต้นคนเห็นบ่
ต้นพูดเหรอ
ปลูกที่หลังต้นน้อยๆใหญ่ใกล้สิ ใหญ่งามเลย
<laughs> เขาคือมีเอ็ดเนินล่ะเขามันเธอเอ็ดเนินเนินน่ะ
โอ้มันก็ เนิ่นซ้ำนี่ล่ะภาษา
เนินซ้ำนี่ยังเขาเห็นเนินเป็นนุ่นๆเลยได้ล่ะเคยที่เคยเคยเห็นนะ
อันนี้ก็ไว้ดูพ่อของตัวนั้น
ทุเรียน พ่อน่ะขุดอีบ่นี่ นี่เห็นมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะก็เลยงงอ่ะ
เฮ็ดให้มันเพิ่นก็เฮ็ดให้มันโค้งนะ
ฮะ
ว่าเฮ็ดให้โค้ง
โค้งโค้งแบบไร
บ่เฮ็ดตรงหลาย
โอ้ย นี่ด้วยค่ะคลองไส้ไก่ นี่ก็ต้น ทุเรียน นี่ค่ะ อันนี้แหละพี่เหลือเพราะแม่
อันนี้เฮ็ดเป็นทางไว้
ฮะ
อันนี้เฮ็ดคลองน้อย
โอ้คลองน้อยแค่เนี้ยนะ
อ่าเฮ็ดเฮ็ดปลูกกล้วยให้พ่อตัดเอากล้วยมาอีก สาเหตุที่เฮ็ดมันก็ทางย่างเด้ย่างไปทางพุ่นื
อ ม
มันก็ต้องเฮ็ดพุ่น
ทางย่าง
พุ่นก็เฮ็ดอยู่บัดนี้
อืม
ก็เฮ็ดทางย่างไว้
คลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่
อันเฉพาะเฮ็ด ไปเรื่องไป
อันนี้ก็ทุเรียนนะคะ
วันนี้มันมีน้ำนี่ก็สิงามเลย
อันนี้ก็อะโวคาโดนะคะทุกคนอันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ละมุดค่ะ
นะบ้านหลังงามเลย
ละมุดแล้วก็อีกพันหนึ่งค่ะจักพันอย่างแน่จำว่าได้ดอกคนปลูกก็ได้ จำได้ไหม
อันนี้บ้านปีเตอร์สันบัดนี้
พันอะไร <laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้ดอกมันเป็นห้วยมันทำตัด
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนผลไม้นะคะทุกคน ผลไม้หลากหลายเลย
อันอะโวคาโดนี่พ่อนี่ พ่อตัดตอนกิ่งมันก็เลยตัดออก
อืม
เฮ้ย
อันนี้ต้นต้นเผื่อแม่นี่
อันนี้กับอันมะยงชิดนี่
อ๋อมะยงชิดเหรอโอ้มีมะยงชิดด้วยเหรอเนี่ย
นี่มาพาเอามาให้ หมูแมวมาให้นี่
แล้วก็นี่ก็ทับทิม
อันนี้เด็ด
ทับทิมลูกใหญ่ๆหรือเปล่า
แต่ถ้าติ้มปุ้ยซื้อนี่ดิ
เอาเหรออ๋อปุ้ยจำไม่ได้ละ
จำไม่ได้
เออ
ซื้ออยู่ขอนแก่น
เอ้ามันมีสองต้นนี่แม่นเหรอ
ต้นเดียว
ซื้อขอนแก่นหรือว่าซื้ออยู่อันนี้หรือเปล่างานทุ่งหรือเปล่า
ซื้ออยู่สวนเกษตรตอนไปงานสวนเกษตรนั่น
อ๋อ อันนี้มะนาวเหรอ
อืม นี่ต้นนี้มันงามๆค่ะ นั่นต้นนั้นฮักฮักนะนี่มันงามมัน
อ่าฮะ
ต้นนี้งูเขาไปหาข้าง
หือ หยัง
งู
งูเหรอ
งูเด่น
ต่อไปก็จะล่มลื่นค่ะทุกคน จะล่มลื่นต่อไปนะคะ เพราะว่าต้นไม้ต้นไม้ผลไม้ยืนต้นเยอะ
ไป
กล้วย อันนั้นกล้วยอะไรแม่
มีน้ำว้า
อืม
เอาหนูยายปีมันอยู่ต้นพ่อถามพ่อว่ามีสีแล้วว่ามัน
อืม
เอ้ยบักม่วงมันคือบ่เป็นดอกปีนี้
ไม่แต่งสาวมันไงแม่ มันถึงหน้าเป็นดอกแล้วเหรอ
เอามันตามฤดูมันไหม
ก็ไม่ต้องไม่ต้องตัดหญ้าให้ยากนะคะ ไม่เหมือนฤดูฝนเนาะ ตอนนั้นที่ต้องตัดหญ้า แม่พาไปดูไก่ เราจะไปดูไก่ไข่กันนะคะ
ไปไป
มันต้องเอฟเดินละแม่มาถึงกับใคร แล้วเฮาเฮามี
มันได้มาก่อยๆอยู่นี่
แล้วเฮาแล้วเฮามีปล่อยมันเหรอ มีปล่อยแบบเพื่อมันวิ่งอันนี้
โอ้ยบ่ปล่อยก็สิบตัวเลยนี่ซ้ำนี่มันก็กว้างแล้ว
โอ้กว้างเหรอ
อืม ซ้ำนี่มันก็ย่างบ่ได้หรอก
แล้วแต่ถ้ามันไข่กันเลยมันคือมีได้รังให้มันไข่ล่ะ
เออมันก่อยๆอยู่บ้านนี้ มันก่อยอยู่นี่มันไก่สิใช่หรอกค่ะมันก่อยๆจังซี่
เหรอ ทำไมแม่มีความรู้ล่ะไกลๆเนี่ย
ว่า สมัยเป็นเด็กน้อยก็กันไข่ก้อยแล้วก็ดึงออกก็ไข่เขาไข่ก็
ใกล้ๆเหรอ ใกล้ๆจะไข่แล้วเหรอลูก
มันก้อยแล้ว
ไข่ออกมาหน่อยนะ อันนี้ผักหวานเป็นแล้ว อันนี้ก็ต้นพี่เลี้ยงเขาใช่ไหมแม่
อ่า
ต้นพี่เลี้ยงเขาเป็นต้นอะไร
มะขามเทศมะขามเทศ
ต้นต้นมะขามเทศ แต่ว่าอันนี้ โอ้ ถ้าเกิด ได้สักต้นหนึ่งนี่ก็ มีชนะสนายกินแล้วเป็นวะ
แต่มันใหญ่ อืม
มันเป็นผักหวานใหญ่เหรอ
ผักหวานต้น
อืม
ผักหวานใส่เมล็ดนี่มันกินได้ฮอดตลอดไปเลย
อ๋อ เป็น เป็นปูปูปูจากเมล็ดเหรอ
อืม
อันนี้แม่ปลูกเองหรือว่าแม่เอาต้นมา
แม่ปลูกเอง
อ๋อ
ปลูกเมล็ดได้นี่นะ ได้แม่ในมายี่สิบในอ่ะคุณครูกินเอาหายเหลืออยู่ต้นเดียวนี่แหละ
อ๋อ
ซุ่มหนึ่ง
เล้าไก่
ซุ่มนั้นมันไก่เคียตายหมด
เล้าไก่นะคะ เอ้า ส้มโอแม่เอาออกแล้วเหรอ
เอามันตายเนี่ย
อ๋อเหรอ
น้ำท่วม
โอ้ เสียดายจังเลย
น้ำท่วมฮอดปีเด้ปีนั้น
เออ เสียดาย ต้นที่ได้กินตลอดปีก็คือต้นมะกอก อันนี้
อืม
มะกอก
บ่ได้ปลูกบ่ได้ลงทุน
ไม่ได้ปลูกเด้อนี่ อันนี้มะกอกนะคะ ก็จะตกป๊อกป๊อกป๊อกลงมาตรงนี้แหละค่ะ แต่ตอนนี้มันหมดแล้วนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ บ้านสวนค่ะ ต่อไปก็จะมีของกินอุดมสมบูรณ์ ผลไม้ผลไม้ก็เยอะแยะมากมายค่ะ นี่พ่อปลูกมะเขือ
แม่ปลูกที่หลังอันนี้พอปลูกก้อนปืนมาเบิ่งของแม่
มีการเทียบกันเลยค่ะทุกคน
มาเปรียบเทียบดูซิของแม่ปลูกที่ปลูกได้
มีการเปรียบเทียบกันนะคะขิงกันเบาๆค่ะทุกคน
ต้นที่แม่เอาปลูกขี้ไร่ก็ที่พ่อปลูกกัน
เออ ป๊าดแม่คือปลูกดีแท้
มาเบิ่งของแม่ดูบัดเอา
มาคืองามกว่ากันหลายแท้ล่ะ
ดู แม่ปลูกที่หลังแล้วก็แม่เอาเศษที่พ่อบ่เลือกกันแล้วนะมาปลูก
อืม
มันก็ต่างกันอยู่กับกันดูได้เห็นว่าแม่ปลูกกัน จำนี่ก็เหลือกินเลย
อืม สุดยอดแล้วเลือกกินแล้วอย่าปลูกหลายๆ ปลูกหลายๆกะทิมกินมีเบิร์ด
เบิ่งแม่เสียวไปตั้งปีนี้มา
เอา ชุดเผื่อคือดีไปอยู่ในห้องน้ำ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้ายังนี้อยู่ในห้องน้ำ
มาดีมาเบิ่ง
ดูอะไรแม่
มันบ่มีผู้ มันบ่มี ซื้อผู้อันนี้ไปสิไปใส่ได้ ลงของ
นี่นะคะ อันนี้ก็ผักเนาะ อันนี้ผักเถอะแม่
ข้างหน้า
ป๊าดคือมาหลายแท้แม่คือเพาะหลายแท้แม่คือพี่เพาะแค่ตะกร้าเดียวก็พอ
แปะ
ป๊าดขนาด
มันปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเอาในไปบ่เอาไปปลูกคุณบ่คะน่ะ
ในอ่ะ เห็นแผลมันหลายเหรอ
มันหลายคือหยังนี่
เอามาจากกระเรือนในนะ
เปรี้ยวส่งมาให้
อ๋อในอันโรงเรียนเพื่อนน่ะ
อ่าเอาไปปลูกคุณนะ
เอามาแล้วว่า ลูกก็บ่ค่อยได้เฮ็ดเท่าไหร่ดอก <laughs> ลูกมีแต่ลูกมีแต่ถ่ายรูป นี่นะคะเป็ดค่ะพี่น้อง เป็ดนะคะ
อันนี้มันถอนมาได้
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศบ้านสวนนะคะเนาะ ถ่ายมาให้ดูค่ะ วันนี้ก็กลับมาที่บ้านสวนนะคะ บรรยากาศน้ำ คือตอนนี้น้ำที่เนี่ยปกติมันจะห้าปีท่วมครั้งหนึ่งค่ะทุกคน
แรงนกเป็ดน้ำหลายหลายปุ๋ยเป็น
บริเวณตรงนี้มันจะเป็นแบบบริเวณที่แบบไม่มีน้ำท่วม แต่ตอนนี้คือน้ำมันท่วมค่ะทุกคน เราก็เลยรู้สึกว่าทำสถิติแล้วมันท่วมทุกปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เลยจะขยับขยายค่ะ ก็คือด้านด้านนี้ก็ ก็จะ ขยับไปทำอะไรด้านนี้มากขึ้นนะคะ ส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะปล่อยให้มันโล่งเลยนะคะ ก็จะไม่ทำอะไรตรงข้างล่างเยอะแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดทำเยอะมันก็จะท่วมมาอีกนะคะทุกคน นะคะ อันนี้ใครที่ อิจฉาชีวิตบ้านสวนก็ดูนะคะ อันนี้ข้าราชการเกษียณค่ะ อยู่กับ กับต้นไม้นะคะ
อันนี้แลดีดได้นี่
มีความสุขนะคะ แรดิต
แลดีดเปรี้ยว
แรดิต
แลดีดปุ๋ยส่ง
ปิมไม่มันบอกปิมคือเปรี้ยว
เอาของปิ๋มส่งมาจากออสเตรเลีย
อืม นี่นะคะ บรรยากาศก็จะดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะไปพายเรือเล่นนะคะ
นี่แม่ลองปลูกเบิ่ง
โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย